ทุกแล้วทุกแล้วพี่น้องเออแกงกะทิไข่เป็ดพี่น้องเออจำเลยพี่น้องทุกรอยลาวเมาคุณตัวจ้าพี่น้องทุกแล้วทุกแล้วว่าดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนมาพบกับจองบ่าวสิทธิ์ Channel เหมือนเดิมพี่น้อง มาแล่บ่าวสิทธิ์แกงไข่ลาวพี่น้องวันนี้อ้อยทุกรอยลาวพี่น้อง ไข่เป็ดพี่น้อง นี่น้ำตีพี่น้อง การนี้เครื่องแกงตีพี่น้อง นี่กะหลูโดดพี่น้องมาบ่าวสิทธิ์จุดแก๊สแล้วพี่น้อง ใส่น้ำตีไปก่อนเลย ได้น้ำตีไปก่อนเลยพี่น้อง อ้อยอ้อม3 บ้าน 7 บ้านลาวพี่น้อง เดี๋ยววันที่ใจเครื่องเลยพี่น้อง จุดรอยลาวพี่น้องใกล้ๆกับข้าวบ้านๆพี่น้อง นี่คือกับวันที่ใจแบบนี้แหละพี่น้อง หอยจุดลาวพี่น้อง ได้อกลาวพี่น้อง ไว้หนังอะลาวพี่น้องจุดรอยลาว เอาพี่น้องเดี๋ยวเรารอให้น้ำปรุงแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ไก่ให้เครื่องไล่ก่อนพี่น้อง มาพี่น้องมาน้ำแกงปรุงแล้วพี่น้อง เราต้องใส่แกงไก่เนี่ยเราใส่เครื่องปรุงไว้ก่อนเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็ต่อยไก่ใส่ทีหลังพี่น้อง กดดีพี่น้องเราปรุงไว้ก่อนเลย แล้วก็เราใส่เครื่องปรุงตัวเดียวเราใส่ไก่ทีหลังพี่น้อง เกลือพี่น้อง หนังอะลาวพี่น้องพี่น้องนี่ แป้งว่านพี่น้อง บ่มไปเลย เยี่ยมเรานำปลาพอที่ในบ้าน น้ำตาลเนาะ ไข่เตะพี่น้องเตียน ลองแลที่พี่น้อง น้ำตีมันวับเลยพี่น้อง พอที่เต้เปล่าที่บัดมันร้อยพี่น้อง น้ำปลาน้อยๆพี่น้องอ้อม แต่ที่ ได้พี่น้องเดี๋ยวบริษัทขอใกล้ได้ไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอได้ใกล้ไปเลย ใกล้ได้ไปเลยพี่น้องอย่าไปกวนพี่น้องนะแต่ว่าใกล้มันก้าวกวนพี่น้องวิธีแกงไก่ ให้มันลงเป็นรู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 อย่าเดี๋ยวกวนพี่น้องแต่กวนมันเนียนเดี๋ยว ต้องทำทุกคน บอกที่จ่ายใกล้เป็ดรู้พี่น้อง ลืมไปพี่น้อง ไว้คนตีคนตี มันจะไม่เข้ากันพี่น้อง ไป มันไปอยู่เหลี่ยมๆ เลยพี่น้องเตียน ไข่จะเหลี่ยม ไปอยู่เหลี่ยม เหลี่ยม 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 โรยไข่ขาวพี่น้อง เตียนโรยไข่ขาว เดี๋ยวค่อยมาเลยล่ะ นู่นเลยพี่น้อง ล่ะสุกเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง เอา มาเตียน ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ไข่กะสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โรยดีปลีไปเลยพี่น้อง โรยลูกเป็ดไปเลย กับข้าวบ้านๆ พี่น้องเออ หอมสามบ้านเจ็ดบ้านแล้ว โรยใบกรูดพี่น้อง สุดเลยพี่น้องเออ มาเอากูรู้ตัวจะสุกแล้วเตียน สุดเลยพี่น้องเออ จัดกับข้าวบ้านๆ ที่เมนูนี้หรอยหลาวพี่น้อง หรอยแบบเพื่อนเลยแหละ บ่าวสิทธิ์ว่าเมนูนี้ นี่บ่าวสิทธิ์ทอดหมูตั้งไว้เลยพี่น้อง เดี๋ยวมา ก็ไปกินกันต่อเดียวพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้องเออ แกงกะทิไข่เป็ดพี่น้องเออ ฉ่ำๆ เลยพี่น้อง สุดหรอยหลาว มาเอาคนตัวจ้าพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว มา มาพี่น้อง สุกแล้ว กินกันเลยพี่น้อง แกงกะทิไข่เป็ดพี่น้องเออ สุกแล้ว มาเอาคนละถ้วยจ้าพี่น้อง สุดหรอยเลยพี่น้องเออ หนังอะหลาวพี่น้อง มา มาพี่น้องมา เมียทอดหมูสามชั้นไว้เลยพี่น้องเออ ทอดหมูกรอบๆ เลยพี่น้อง ลองไปทำกินเลยนะพี่น้องนะ เมนูนี้ถึงว่าเป็นกับข้าวบ้านๆ ก็เด็ดเลยพี่น้อง อร่อยจังเลยพี่น้อง หมูสามชั้นตำผักหนอกพี่น้อง ผักหนอกอร่อยจังเลยพี่น้อง ตัวปูเลย ได้เลยพี่น้อง ได้เลย หกพี่น้อง ผม
เดี๋ยวแม่แกะเอง
ก็ลองมาทำกินได้ไหมน้อง เอาพี่น้อง เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อนพี่น้อง บ่าวสิทธิ์ขอตัวไปกินก่อนพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทางใหม่ของเก่าพี่น้อง ที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเรื่อยมาพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวสิทธิ์กันพี่น้องนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง และคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์หาเมนูไหรมาฝากพี่ฝากน้องเล่าพี่น้อง รอรับชมนะ คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน คอยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง